แบบประกันเมืองไทย สมาร์ท โพรเทคชั่น เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ เป็นแบบประกันที่เน้นความคุ้มครองในเรื่องของชีวิตนะคะ เป็นแบบประกันตลอดชีพ ที่จะมาเล่าให้ฟังว่าประกันตัวนี้คุ้มครองยังไงบ้าง แล้วก็ขออนุญาตยกตัวอย่างในเรื่องของแผนให้ทุกคนได้เห็นกันนะคะ ทำไมถึงจะต้องทำประกันชีวิต เพราะว่าประกันชีวิตวันนี้ช่วยให้ครอบครัวเราดีขึ้นนะคะ เป็นการสร้างและส่งต่อมรดกให้กับครอบครัวค่ะ เป็นตัวช่วยแบ่งเบาภาระหนี้สิน หนี้บ้าน หนี้รถ หนี้บัตรเครดิต หรือเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกของเรา แล้วแบบประกันนี้เหมาะกับใครบ้าง เหมาะกับคนที่เป็นเสาหลักของบ้านค่ะ แล้วก็เหมาะกับคนที่ดูแลค่าใช้จ่ายของครอบครัว เป็นเจ้าของธุรกิจ หรือค้าขายนะคะ เวลาเป็นอะไรไปจะต้องมีเงินหมุนเวียน มีเงินในการรันธุรกิจต่อ คนที่ลูกกำลังเล็กกำลังเรียนอยู่นะคะ ถ้าเกิดเราเป็นอะไรไป ค่าเทอมลูกยังคงต้องมี ทุนประกันตัวนี้ก็จะมาช่วย support ในเรื่องของตรงนี้ได้ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะมอบอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับคนที่เรารักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลุงป้าน้าอาหรือหลานนะคะ ที่เขาเลี้ยงเรามาหรือที่เราอยากจะดูแลเขานะคะ ถ้าตามกฎหมายอาจจะแบ่งได้ยากนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของประกันนะคะ เราสามารถระบุไปได้เลยว่าเราต้องการให้ใครเป็นผู้รับผลประโยชน์ แล้วก็เหมาะสำหรับคู่รัก แอล จี บี ที นะคะ ที่อยากมอบหรืออยากส่งอะไรให้กับคนที่เรารัก แม้ว่าอาจจะไม่ต้องจดทะเบียนสมรสก็ได้นะคะ จุดเด่นของแบบประกันแบบนี้ก็คือเป็นแบบประกันตลอดชีพ คุ้มครองตลอดชีพถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีเลย หลักประกันใช้เงินแค่หลักพันและความคุ้มครองหลักแสนหลักล้าน ตัวเนี้ยเป็นตัวที่เบี้ยประกันค่อนข้างต่ำ คนสามารถเข้าถึงในส่วนของเบี้ยประกันตรงนี้ได้ เรารับตั้งแต่อายุ สามสิบ ปีถึง เจ็ดสิบ ปีค่ะ ชำระเบี้ยประกันแค่ ยี่สิบ ปี เบี้ยคงที่ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอนุมัติก็คุ้มครองได้เลยทันที สามารถนำไปใช้ลดหย่อนภาษีได้ด้วยค่ะ หนึ่งแสน บาทนะ แล้วเงื่อนไขแบบประกันนี้นะคะ ก็คือเขามีจำกัดเริ่มต้นอยู่ที่ทุนประกัน สองแสน บาทนะคะ สูงสุดก็แล้วแต่เราจะเลือกทำเลยค่ะ ไม่ได้มีจำกัด แบบประกันแผนนี้บังคับแนบก็คืออุบัติเหตุหรือโรคร้ายแรงนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราสามารถที่จะแนบสัญญาสุขภาพเข้าไปได้ด้วยนะคะ ซึ่งก็เหมาะมากๆ เพราะว่าเป็นแบบประกันที่ให้ความคุ้มครองในระยะยาว เพื่อที่จะให้ประกันสุขภาพของเราค่ะ ต่ออายุไปได้ยาวๆเลย ในส่วนของการทำประกันก็จะมีในเรื่องของการกรอกข้อมูล มีการตอบคำถามสุขภาพนะคะ ส่วนการตรวจสุขภาพจะต้องตรวจไหม อันนี้จะขึ้นอยู่กับบริษัทพิจารณา แต่โดยปกติแล้วถ้าเป็นคนที่ไม่ได้มีประวัติอะไร หรือไม่ได้มีภาวะเสี่ยงอะไรอะค่ะ ประกันก็จะส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ขอตรวจค่ะ ยกเว้นจะเป็นเคสที่โดนสุ่มตรวจนะคะ แต่ถ้าเรา มีโรคประจำตัว เคยหาหมอ เคยตรวจสุขภาพแล้วมีภาวะเสี่ยง หรือมียาประจำตัวอยู่แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ จะต้องแนบประวัติการรักษาเพิ่มเติม หรือบริษัทอาจจะมีขอตรวจสุขภาพได้ค่ะ ผลประโยชน์ความคุ้มครองของแผนนี้ก็คือคุ้มครองกรณีที่ เสียชีวิตหรืออยู่ครบสัญญา เก้าสิบเก้า ปีก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แผนนี้ที่ทำการก็จะทำไว้เพื่อเป็นเงินก้อนให้กับคนข้างหลังซะมากกว่าค่ะ สมมติวันนี้เราเลือกทำทุนประกัน หนึ่งล้าน ถ้าเกิดเป็นอะไรไปนะคะ ครอบครัวคนที่เรารักก็จะได้รับเงิน หนึ่งล้านบาทตรงนี้ค่ะ คุ้มครองให้ตั้งแต่ อนุมัติเลย ไม่ว่าจะจ่ายเบี้ยไป หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี ถ้าเกิดเสียชีวิตยังไงก็คุ้มครองตาม ตัวทุนประกันเลย ตัวอย่างเบี้ยประกันมาให้ดูนะคะว่าในแต่ละช่วงอายุเบี้ยประกัน ประมาณเท่าไหร่ โดยยกตัวอย่างเป็นทุน ห้าแสน หนึ่งล้าน สองล้าน สามล้าน ห้าล้านนะคะ ถ้าใครดูไม่ทันก็สามารถแคปหน้าจอตรงนี้ค่ะ เอาเก็บไว้ดูได้ แต่ถ้าต้องการสอบถามเบี้ยประกันอื่นๆนะคะ ก็สามารถ หลังบ้านมาหาอิฟก็ได้ค่ะ เดี๋ยวอิฟดูเบี้ยประกันให้ ตัวอย่าง เคสการทำประกันแผนนี้นะคะ ยกตัวอย่างคุณดีๆ อายุ สามสิบห้า ปี เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ตัวนี้เขาเลือกทำทุนประกันอยู่ที่ หนึ่งล้าน แล้วก็สัญญาอุบัติเหตุอยู่ที่ทุนประกัน สองแสน บาท กรมธรรม์อนุมัติตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ปี หกแปด นะคะ ปีนี้ เหตุผลที่เลือกทำประกันเพราะว่าเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายในบ้าน แล้วก็ดูเป็นห่วงน้องสาว เป็นห่วงคุณแม่นะคะ เขายังไม่ได้มีครอบครัว ก็เลยระบุผู้รับผลประโยชน์เป็นสองคน ก็คือน้องสาวกับคุณแม่ โดยแบ่งให้สัดส่วนเท่ากัน เพราะกลัวว่าถ้าเป็นอะไรไป น้องสาวกับคุณแม่อาจจะมีสะดุดบ้าง อาจจะมีลำบากนะคะ ก็เลยเลือกเป็นทุนประกันติดไว้เล็กน้อยนะคะ เรามาดูตัวอย่างว่าผลประโยชน์กรมธรรม์เล่มนี้คุณดีๆจะได้รับอะไรบ้างนะคะ กรณีที่หนึ่งก็คือถ้าเกิดเสียชีวิตตั้งแต่ วันที่หนึ่งเมษายนเป็นต้นไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันไหนก็ตาม น้องสาวกับคุณแม่ก็จะได้รับเงินก้อนคนละ ห้าแสน บาทตามประสงค์ของคุณดีๆนะคะ หรือถ้าการเสียชีวิตนั้นเกิดจากอุบัติเหตุก็จะได้รับเพิ่มอีก หนึ่งแสน บาทค่ะ หรือถ้าอยู่ครบสัญญา เก้าสิบเก้า ปี คุณดีๆก็จะเป็นคนได้รับเงินก้อนตรงนี้คือ หนึ่งล้านบาทตามทุนประกันที่เราเลือก แล้วก็ตัวสัญญาอุบัติเหตุตรงนี้นะคะ จะมีวงเงินในส่วนของค่ารักษาพยาบาลให้ติดไว้ด้วยอยู่ที่ สามหมื่น บาทต่ออุบัติเหตุหนึ่งครั้งค่ะ เบี้ยประกันที่ชำระอยู่ที่ปีละ หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ชำระ ยี่สิบ ปีนะคะ คุ้มครองถึง เก้าสิบเก้า ปี ตัวอย่างในส่วนของใบเสนอขายมาให้ดูค่ะว่า เวลาที่เราจะทำประกันนะคะ เราสามารถขอเอกสารเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ กับตัวแทนได้ ตอนนี้เอาตัวอย่างมาให้ดูของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ ของที่เป็นตัวแทนอยู่เนาะ ในรายละเอียดตรงนี้ค่ะ เขาก็จะบอกว่า มี เป็นแบบประกันอะไรนะคะ เมืองไทย Smart Protection เก้าสิบเก้าทับยี่สิบ ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ ตัวแทนที่เสนอขายเป็นใครนะคะ แล้วก็แจ้งบอกทุนประกันไว้ว่าทุนประกันที่เราเลือกเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็จะมีในส่วนของตารางเบี้ยประกันนะคะว่า เราต้องจ่ายกี่ปี จ่ายปีละเท่าไหร่นะคะ แล้วมีตารางเบี้ยประกันสะสมให้ด้วยว่า ถ้าเราจ่ายตั้งแต่ปีนี้จนถึง ยี่สิบ ปีเนี่ย เบี้ยประกันรวมสะสมอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็สามารถดูจากไฟล์นี้ได้ค่ะ แล้วก็จะมีในเรื่องของคอลัมน์ที่เป็นผลประโยชน์กรณีที่เราเสียชีวิตค่ะ ตัวนี้ก็จะคุ้มครองตั้งแต่ปีแรกเลยที่เราชำระเบี้ยประกัน แล้วก็ประกันอนุมัติเข้ามาค่ะ ตารางสุดท้ายขวามือจะเป็นตารางมูลค่าเวนคืน หมายความว่า ถ้าเกิดว่าเรายกเลิกกรมธรรม์นะคะ แล้ว เราจะได้เงินอยู่ที่เท่าไหร่ โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นยกเลิกกรมธรรม์ในปีแรกๆ หมายถึงว่าเราจะไม่ได้ความคุ้มครองในส่วนของตรงนี้ค่ะ แต่เราจะได้เป็นเงิน ตามตารางนี้แทน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าเรายกเลิกกรมธรรม์หรือว่าเวนคืนกรมธรรม์ในปีไหน ถ้าเป็นในปีแรกๆ ก็เบี้ยประกันที่เราจ่ายไปก็อาจจะสูงกว่าตัวเงินที่เราได้คืนนะคะ ตรงนี้ก็เลยเป็นเหตุผลว่าเราจำเป็นจะต้องวางแผน ล่วงหน้าว่าตรงเนี้ยประกันเล่มนี้ที่เราทำเราทำเพื่ออะไรนะคะ ถ้าเกิดว่า ทำไปแล้ว ขาดทรงเลือกเบี้ยประกันที่สูงเกิน ความสามารถในการชำระเบี้ยของเราก็อาจจะทำให้สะดุดในส่วนของตรงนี้ อาจจะทำให้ประกันหมดความคุ้มครองไป แล้วตารางข้างล่างนะคะ ข้อความข้างล่างก็จะเป็นการสรุป ว่าเบี้ยประกันที่เราต้องจ่ายต่อปีเท่าไหร่ เบี้ยประกันรวมที่เราต้องจ่ายเท่าไหร่ ผลประโยชน์ตลอดสัญญาเราได้เท่าไหร่ ประโยชน์หักกับเบี้ยประกันที่เราจ่ายไปตลอดสัญญาอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็หน้าถัดไปก็จะเป็นในส่วนของเงื่อนไขของกรมธรรม์ว่ากรมธรรม์นี้ มีเงื่อนไขยังไงบ้าง มีข้อยกเว้นยังไงบ้าง ในส่วนของประกันชีวิตก็จะมีข้อยกเว้นอยู่สามข้อค่ะ ข้อหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าผู้เอาประกันฆ่าตัวตายภายในหนึ่งปีนะคะ ก็จะประกันไม่จ่าย ข้อสองผู้รับผลประโยชน์ ฆ่าผู้เอาประกันโดยเจตนานะคะ ตัวนี้ประกันไม่จ่ายเหมือนกัน ส่วนข้อสุดท้ายก็จะเป็นการแถลง ข้อมูลเท็จหรือแถลงข้อมูลคลาดเคลื่อนอย่างเช่นอายุอย่างเงี้ยค่ะ ที่มีผลในการพิจารณารับประกันตั้งแต่ต้น ถ้ามีการแจ้งข้อมูลเท็จหรือมีการปกปิดข้อมูลตรงนี้ก็จะไม่สามารถเคลมประกันได้นะคะ หน้าถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการสรุปว่า กรมธรรม์เล่มนี้เรามีความคุ้มครองอะไรบ้าง อย่างเช่นตัวนี้ก็จะเป็นทุนประกันหนึ่งล้านบาท บวกกับสัญญาอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็รวมเบี้ยประกันต่อปีอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของสัญญาอุบัติเหตุว่ามีความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่ กรณีเสียชีวิตได้ ทุนประกันหรือได้เงินก้อนอยู่ที่เท่าไหร่ ตัวนี้นะคะ เราสามารถขอไฟล์ตรงนี้จากตัวแทนได้กรณีที่เราสนใจแผนนี้แล้วก็อยากจะอ่านรายละเอียดข้อมูล ให้ครบถ้วนนะคะ เพราะว่าตัวประกันเองอะค่ะ ไม่ใช่สินค้าที่จะเจอปุ๊บซื้อปั๊บได้เลย เราจะต้องมีการศึกษาข้อมูล เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็มีเงื่อนไขของกรมธรรม์ หรือถ้าเราไม่อยากอ่านเองเราอาจจะถามตัวแทนเป็นข้อๆก็ได้ ข้อที่เราสงสัยว่าถ้าเป็นแบบนี้เคลมได้ไหม หรือถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เราจะได้รับอะไรบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถถามเป็นข้อๆของตัวแทนได้เลย วันนี้ที่เราเลือกที่จะวางแผนทุนประกัน เพราะชีวิตมันไม่แน่นอน แต่เราจะเบาใจมากขึ้นด้วยหลักประกันชีวิต เพราะว่าจะเป็นตัวช่วยในวันที่เราจากไปนะคะ ประกันชีวิตเป็นการแสดงความรักอย่างเป็นรูปธรรม คนซื้อไม่ได้ใช้เอง แต่คนซื้อไว้ให้คนข้างหลังค่ะ แต่ถ้าใครสนใจอยากทำประกันนะคะ สามารถติดต่ออีฟมาได้เป็นแอดไลน์เบอร์นี้ที่ขึ้นที่หน้าจอนะคะ สามารถแอดไลน์มาคุยกันได้เลย สอบถามก่อนได้ค่ะ ยังไม่จำเป็นต้องซื้อนะ เพราะว่าตัวรายละเอียดประกันนะคะ เราจะต้องเข้าใจข้อมูลก่อน เราถึงตัดสินใจอีกทีหนึ่งค่ะ